ไม่ต่อก็คือมันจากใต้เข้ามา มันใต้มันเย่เลยดันดันเข้ามา เออเออ เดี๋ยวพวกหนูก็จะมีรายได้แบบนี้แหละลูกแล้วก็มาช่วยกัน ช่วยกันดูแลสถานศึกษา เออ คุณที่รอรอไฟเหรอวะ
ใช่ตับหลังถึงแล้ว ข้างหน้ามันบิด
ไอ้ช่าง เจ้าใส่จังไหนเสือเจ้า
ข้างหน้ามันบิด
ฮะ บ่ต้องเฝ้า ข้างหน้ามันอันนี้ข้างหน้านี่โอ้ย เฝ้าไปใส่เลยเนี่ย
มันเชิงกลับหลัง
ฮะ
เขาใส่ทางนี้มันก็ใส่ทางพุ่นบักห่ามึง
โอ้ย
โอ้ย
กูอยากคือหมูเขา
แบกผู้เดียวนี่
กูอยากคือหมู
มันเชิงกลับหลังเร็วเร็วเชิงไปนะ
ลือชาสิทธิเดชเพไพมังแตกแพ้ให้ลวงนี้ นั่นละนะสาธุเด้อ ทุกสิ่งที่มวลข้าพเจ้าปรารถนา ขอจงสำเร็จขอจงสำเร็จขอจงสำเร็จหากแม้นว่าข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้เคยปฏิบัติคุณงามความดีมีทานศีลภาวนาเป็นต้นขออุทิศส่วนกุศลให้แก่เราเทพเทวาทั้งหลายผู้ปกปักรักษาณภูกระแตแห่งนี้ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวรทุกท่านทุกคนและหากแม้นว่าข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดชาติใดภพใด ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลายจงเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติมีร่างกายครบอาการสามสิบสองมีร่างกายสวยหล่อมีร่างกายสมบูรณ์พูนผลเจริญด้วยลูกเจริญด้วยสติปัญญาเจริญด้วยทรัพย์สมบัติเจริญด้วยมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติในอนาคตอันใกล้นี้สำเร็จสำเร็จสำเร็จจงทุกท่านทุกคนจงทุกประการด้วยเถิด
อาหารจากครูนีครับ แจ่วประกอบครับ ก็เนี่ยครับ ผัก แจ่ว อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับอันนี้ตัวต่อครับโอ้น้ำลายแตกกันเลย อันนี้ครับ
อันนี้
มันผุดขึ้นม มาจากดิน ครับ จิ้งหรีดที่หล่อ แกงแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ แซ่บๆครับ
เอ๊ะอันนี้ตัวอะไรดิ
มันผุดขึ้นมาจากดิน
อะไรนะ ไม่รู้จักเลย เกิดมาตั้งหกสิบปีแล้วไม่รู้ตัวอะไรกินกันได้ยังไงเนี่ยพวกพาณิชย์นี่
เนี่ย
กินเป็นเหรอคะ
ไม่รู้จักไม่รู้จักเลยเป็น
ไม่รู้จักน้อยค่ะ
อายุหกสิบปีแล้วไม่รู้จักเลยนี่
มาลองดู
อ้อมต่ออ้อมต่อ
ตายนะกินได้ยังไง
เอากิน
มันมีพิษนะต่อนั่น
ตอนมันกับหัวโปแล้ว
มีพริกไทย
ทำไมมันกินได้ล่ะและอันนี้ล่ะอันนี้อะไรดิ
มา
มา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 
มากินน้ำกันค่ะมากินน้ำกัน
อะไรนี่ ป่นกบ
อุ้ยอ่ะ
เขาเรียกอะไรนะ
คนกบคนกบ
ไอ้ป่นอะไรนะป่น อุทัยเทวีเหรอ
โอ้
เฮ้ยอยาก
เอาเอากินกินเซิร์นครับเซิร์นแซ่บ
ไม่ได้แกล้งนอ
คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมมหาวิทยาลัยนครพนมจำนวนห้าหมื่นบาท เสียงปรบมือสดๆเลย ขอบคุณนะครับ ท่านคณบดีเป็นผู้รับเป็นตัวแทน รับนะครับ
ช่วงนี้ครับผมเข้ามาสู่จังหวะ การฟอรำวงครับเปิดฟอรำวงน้ำกันช่วงนี้ ส่งเป็นความสุขให้กับทุกๆท่าน คืนสู่เหย้าชาวภูกระแตทุกท่านครับผม โอ้บ้านนาฝนฟ้าไม่อำนวยโชคไม่ช่วยบ้านนาถึงพาระทงเงียนมองเบิ่งฟ้าโอ้บ้านนาที่เคยชื่นชมบัดนี้บ้านนาระทมคืนคมเพราะความแห้งแล้งโอ้ชาวนาน้ำตาช่วยปลอบใจ เร่ร่อนไปจากนาเพราะขาดดินแรงจำใจจากลาจากบ้านนาด้วยความแห้งแล้งตั้งธรรมชาติกันแกล้งอ่อนแรงแล้วเราบ้านนา โอ้โอ้ โอ้ฟ้าไม่เมตตาต้องจำจากจรบ้านเกิดเมืองนอนที่เคยสุขที่บ้านนา ใช่จะอยากให้หัวนาเรียกลำฟ้า เอาดำโต อีสานบ้านของเราอาชีพเอาแต่น้ำลุนเอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดอะไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดอะไรบ่ได้ เศร้า
ซ่อมถนน อันนี้บ่
เออ
อีหลีบ่ อันนี้คือ งานคืนสู่เหย้าสู่
ขึ้นเจ้าตรงนี้
ชาวภูกระแต
ครับ
ตั้งแต่ครั้งที่หนึ่ง
ครับ
ตอนนี้เรามีถึงครั้งที่หกแล้ว
หกแล้วครับ
ดรโจ คนริเริ่ม จัดงานนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย เก็บทุกบัตรไว้ที่รถแก นะครับ ถ้ารถขายทำไง
ก็ต้องเอาออกครับ
อ่าไปใจกันไหม
ครับ
สุดยอดเลย โอเคครับ เดินทางกัน